มากินกันเลยค่ะมากินกันเลยค่ะ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสอง เป็นตึกแถวหนึ่งคูหาเปิดสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะมากินได้เลยค่ะ ร้านแคนนาบิดค่ะ มักกะโรนีผัดมักกะโรนีนะคะผัดมักกะโรนีไข่หมูสับค่ะมากินได้เลยมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นห้าสิบบาทก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นห้าสิบบาทเนื้อเนื้อตุ๋นเจ็ดสิบนะคะ กล้วยกล้วยจับหมูกรอบหกสิบกล้วยจับยวนหกสิบค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดห้าสิบค่ะกระเพาะปลาแปดสิบนะคะขนมจีนไข่ตาหวานห้าสิบน้ำผลไม้ปั่นก็มีนะคะกุยกีวีปั่นสตรอเบอรี่ปั่นบลูเบอรี่ปั่นมะพร้าวปั่นลิ้นจี่ปั่นค่ะองุ่นปั่นนะคะมากินได้เลยค่ะขนาดสิบหกออนซ์สี่สิบบาทสามสิบสองออนซ์หกสิบบาทนะคะถ้าไม่สะดวกมากินโทรมาสั่งก็ได้ค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาสั่งก็ได้ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g น่ะไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ มากินเลยค่ะ ผัดมักกะโรนีผัดมักกะโรนี ผัดมักกะโรนีผัดกับหมูสับ วันนี้ทำเป็นอาหารฝรั่ง เคยกินกันไหมผัดมักกะโรนี ไม่เละนะนี่เขาผัดมาแห้ง กุ๊ก กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่ามาเตาแหลอีเหี้ยดอกทอง ปากหมา ฉะที่ไหน ปากหมาพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอมารยาททางสังคมไม่มีเหรออีเหี้ย ว่างนักหรือไงดอกทอง เขาผัดมาแห้งนี้ยังจะมาบอกว่าแฉะอีเหี้ย ปีเตอร์วิทมากินเลยปีเตอร์วิท มักกะโรนีวันนี้กินเป็นอาหารฝรั่ง แม่ให้แม่ครัวเขาแบบว่าทำหมูสับแบบว่าไม่ให้มันแบบเศษๆมาแบบทำมาเป็นแผ่นไง ถ้าเป็นเศษๆผัดลงไปอ่ะ มันไม่มี texture ให้เราเคี้ยวไง อีกอีกกุ๊กกิ๊ก ใส่หัวไปดอกทองจังเย็ดเอาไป ไม่ต้องมาดูกูอีเหี้ย โง่สมองหมาปัญญาควาย อันนี้เขาผัดใหม่ๆของเซเว่นมันของของฟรีซ มีสารกันบูดอีควายโง่ มากวนตีน เซเว่นมันเป็นของค้าง ของแช่เย็นมีสารกันบูดอันนี้ของทำใหม่ๆอีควายโง่ กวนตีน มันกวนตีนไงบอกเซเว่นอร่อยเซเว่นจะอร่อยได้ไงเซเว่นมันของค้าง ของใส่สารกันบูดอีควายนี่ของทำใหม่ๆ อีพวกนี้นะมันโง่ มันถึงโดนแม่ค้าออนไลน์หลอกไง หลอกจนรวยมีเงินเป็นเป็นเป็นพันล้านเพราะอะไรก็เพราะอีพวกนี้มันโง่ไง ของสดๆไม่แดกอีเหี้ย ประสิทธิภาพรักไม่งั้นอีแม่ค้าออนไลน์มันจะหลอกคนได้ทั้งประเทศเหรอ นี่สาวกมันกำลังจะไปแจ้งความกองปราบเนี่ย สองแสนคนหนึ่งร้อยล้านคนละห้าร้อย เพราะว่ามีพวกโง่ไงสมองหมาปัญญาควาย แม่ค้าออนไลน์ตอแหลมันถึงจะมันถึงหลอกลวงพวกมึงได้ไงควาย ของหมัดผัดใหม่ๆอร่อยจะตายมาบอกว่าเซเว่นอร่อยกว่าอีควายชอบแดกสารกันบูดเหี้ย ก็พวกมันโง่ไง มันก็เลยโดนแม่ค้าออนไลน์อ่ะตอแหลจะทำเป็นสร้างภาพ จะหลอกให้คนไปซื้อหุ้นมันไง จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ ก็เลยต้องสร้างภาพต้องตอแหล ที่ดินสิบล้านก็ต้องตอแหลพันล้าน ขายของล้านหนึ่งก็ตอแหลร้อยล้าน อีพวกควายพวกนี้ก็เชื่อเพราะมันโง่ไง เชื่อโดยสนิทใจ อีพวกโง่ สมองหมาปัญญาควายแม่ค้าออนไลน์ถึงได้รวยเอารวยเอาเพราะมันหลอกง่ายแค่ตอแหลก็หลอกได้แล้วไง สารเลว เนี่ย มันเริ่มจ้างเลยอะ เริ่มจ้างรายการต่างๆโฆษณาไง ที่เขาลงข่าวลงอะไรเนี่ยนะซื้อโฆษณาทั้งนั้นน่ะ วันนี้ก็ พิธีกรที่เคยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศก็เชิญไปออกแล้ว เพราะมันจะขายมันจะเอาตลาดเอาบริษัทมันเข้าตลาดหลักทรัพย์ เข้าใจหรือเปล่า มันจะเอาเงินจากประชาชนได้เป็นหมื่นล้าน อะไรอะไรก็ต้องตอแหลไว้ก่อน เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็โกยเงินอีกหมื่นล้านจากคนที่ซื้อหุ้นไง เอาเงินประชาชนมาลงทุนไง นี่ใส่ผักกิน อ๋อ กุ๊กกิ๊กเป็นหน้ามาของแม่ค้าออนไลน์เหรอ รู้แต่ว่ากุ๊กกิ๊กเป็นหน้ามาของแม่ค้าออนไลน์ ไม่เลยไม่รู้จักมันอ่ะ มันมาด่าฉันไงมาว่าของฉัน บอกแฉะแฉะที่ไหนน้ำสักหยดก็ไม่มี เนี่ยมันตอแหลมาว่าแฉะเนี่ยนี่ไงเนี่ยดูแต่เนี่ยแห้งเนี่ยน้ำที่ไหน มันตอแหล เนี่ยพวกจะดูเนี่ยมันบอกว่าแฉะแฉะตรงไหนอ่ะ อร่อยจะตาย เพียงแต่ว่าเมื่อกี้แม่เพิ่งกินไข่ไดโนเสาร์ไปหกฟอง เมื่อกี้ทำไข่ไดโนเสาร์ไง อันนี้เขาทำขึ้นมาลืมบอกเขาว่าสักสี่โมงเย็นไง อันนี้มันมันเพิ่งกินไข่ไดโนเสาร์ไปได้ ชั่วโมงคือชั่วโมงเดียวเอง <laughs> กินอีกแล้ว ไม่ได้ออกรายการอะไรเลยค่ะ ถ้าถ้าถ้าเจ้าหนึ่งบางปูคนนี้นิสัยดี หนึ่งบางปูไม่มีโกหกไม่มีตอแหลเมื่อวานซืนขนเงินหนึ่งล้านไปให้ ไปให้วัดพระบาทน้ำพุอันนั้นนะไม่มีโกหกไม่มีตอแหลไม่มีจัดฉากไปแบบเงียบๆ ขายกล่องสุ่มหนึ่งพันบาท ให้ให้แหวนทองหนึ่งวง แล้วก็มีเครื่องสำอางที่เขาขายอ่ะ ทั้งอาหารเสริมเออถ้าพันหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่หลอกหรอกแต่ไอ้เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยมันน่ากลัว คนพันหนึ่งเนี่ยมันไม่หลอกหรอกเพราะว่าเอาไปมันก็ใช้ คนที่ได้เขาแกะออกมาบอกเอออันนี้ใช้อยู่อันนี้ใช้อยู่อันนี้ใช้อยู่มันก็ใช้ทันใช่ไหม หรืออย่างพี่ณวัฒน์อ่ะขายกล่องสุ่มพันหนึ่งให้ของห้าพันอ่ะอ่ะ มันอย่างนั้นนะไม่หลอก แต่ไอ้เป็นแสนเนี่ยมันน่ากลัวมาก ถ้ามันมีอีพวกโง่ๆพวกเนี้ยไปดูแล้วก็แบบไปเอาบัตรเครดิตมารูดเป็นหนี้นะ เอาเงินในอนาคตมาใช้เนี่ยเป็นหนี้กู้หนี้ยืมสินเข้ามาเผื่อหวังรวยไง แล้วมันไม่ต้องฆ่าตัวตายกันหมดเหรอ ไอ้บางคนไม่ฆ่าตัวตายก็มาขโมยมาเป็นโจรมาปล้นมาอะไรเพราะว่าไปเป็นหนี้เขาไง เอออย่างแม่น้ำหนึ่งร้อยเก้าเก้าอ่ะเออเขาขายวัตถุมงคล ร้อยเก้าเก้าโดนหลอกก็ช่างมันเงินแค่สองร้อยบาทจริงไหม หรือพี่ณวัฒน์พันหนึ่งอ่ะเขาบอกให้ของห้าพันเขาพูดเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่หลอก เอออย่างหนึ่งบางปูบอกว่ากล่องละพันกล่องสุ่มอ่ะในนั้นมีแหวนแหวนทองแหวนทองอาจจะแบบ เนื้อทองนิดเดียวอ่ะแต่มันมี อาหารเสริมกับครีมที่เขาขายสบู่ที่เขาขายไง มันก็โอเคฉันดูแล้วโอเคแต่ไอ้แสนหนึ่งเนี่ยโอ้โห มันเกินไปไหมละเมิงหมื่นหนึ่งมันเกินไปไหมอ่ะถ้าเกิดว่าลูกหลานเรามันเสือกโง่อ่ะ มาขโมยเงินเราเหรอมามาไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องฆ่าตัวตายเลยเหรอเงินแสนหนึ่งหาต้องหายากนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่หาง่ายนะ ค้าขายลำบากมากเลยนะจะบอกให้รู้ไว้ เราจะหาเงินได้แสน แต่แค่มันออกมาโกหกตอแหลสร้างภาพ อีพวกโง่ก็เชื่อมันสาวกมันน่ะ นี่เมื่อวานสาวกมันโดนไปโดนไปคนละห้าร้อยห้าร้อยเป็นแสน คือถ้าเกิดว่าคนที่ทำกล่องสุ่มเนี่ยในราคาเป็นหลักพันหลักร้อยแม่ไม่ว่าหรอก เขาต้องการระบายสินค้าเขาเราไม่ว่า ระบายสต็อกลดสต็อกแต่ว่าไอ้ประเภทมาบอกให้คนอุ้ยรวยรวยหนึ่งรวยสอง เอาไปแสนหนึ่งแล้วรวยมันจะรวยได้ยังไงอ่ะ ของเอาไปตั้งเยอะแยะแล้วมันใช้ทันที่ไหนเพราะมันหมดอายุได้ไม่ว่าจะเป็น น้ำหอมเครื่องสำอางอะไรพวกนี้มันหมดอายุได้ทั้งนั้น ขนาด ไอ้ ไฟเบอร์กลาสยังหมดอายุอ่ะ ไฟเบอร์กลาสรู้จักไหม เก้าอี้กูอะใช้มา ประมาณยี่สิบปีได้บ้างแม่งนั่งปุ๊บมันหักครึ่งเลยอ่ะมันหมดอายุอ่ะ นี่ไงหน้าม้ามันเมื่อกี้เข้ามาตั้งหลายคนสาวกมันน่ะเข้ามาด่าฉันฉันบล็อกไปตั้งหลายคน สาวกมัน เรายังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนะ เราพูดถึงเจ๊หนึ่งบางปูเราพูดถึงพี่ณวัฒน์อิสระไกรศิลป์เราพูดถึงแม่น้ำหนึ่ง ไม่ได้พูดถึงมันเลยอีสาวกมันยังยังเสือกร้อนตัวเลย พูดแม่ค้าออนไลน์ไม่ได้เนี่ยนะมันสั่นเลยแม่ค้าออนไลน์ในประเทศไทยมีตั้งกี่แสนคนเนี่ย <laughs> อีดอกทองนี่มันสั่นเลย สาวกมันไง ร้อนตัวเลยนะคะพูดคำว่าแม่ค้าออนไลน์นี่ไม่ได้เลยนะ เมื่อกี้ถ้าคุณฟังฉันนะมีฉันมีใครพูดถึง มันหรือเปล่าไม่มีฉันพูดถึงเจ๊หนึ่งบางปูบอกว่านิสัยดี คนนี้ไม่หลอกลวงไม่โกหกประชาชน สองวันก่อนเอาเงินหนึ่งล้านไปถวายให้วัดพระบาทน้ำพุหลวงพ่ออลงกต เป็นวันเอดโลก แล้วเขาขายกล่องสุ่มฉันจะพูดถึงแม่น้ำหนึ่งฉันพูดถึงพี่ณวัฒน์อิสระไกรศีลอีสาวกมันเนี่ยเข้ามาสั่นเลย สั่นเลยโอ้โหอีพวกโง่อีพวกควายเขาน่ะรวยมึงน่ะไม่มีจะแดกโง่ อืม อีเนี่ยอีอะไรอ่ะอีชัญญาบอกไม่ให้ค่าค่ะกูบอกแล้วไงว่ากูไม่คบคนใต้ คนใต้กูไม่คบ พนักงานมาสมัครงานเป็นคนใต้กูยังไม่รับเลย มีคนมาสมัครเยอะแยะเป็นพันเลยคนใต้กูไม่รับหมดค่ะกูกลัว กูไม่คบคนใต้ คือวันนี้แต่งหน้ามาเพื่อจะมาเต้น TikTok ไง เต้นแล้วมันอยู่ในฉบับร่างแล้วฉันจะดาวน์โหลดอะไรทำไม่เป็นไงจะเอาฉบับร่างเนี่ยมาโพสต์ไง เมื่อกี้อะเต้น TikTok ไปแล้วเพลงหนึ่งไง วันนี้วันรัฐธรรมนูญไงก็แต่งตัวสวยหน่อย ทำ TikTok ไงแต่ว่ามันมันโพสต์ไม่ได้ฉบับร่างมันไม่มีไงอืม อืม มันถามว่าคนใต้เป็นไงกูไม่คบแค่นั้นน่ะพอใจไหมอ่ะ กูไม่คบ แค่นั้นแหละ คนเรามันอยู่ที่ความพอใจของเขา กูไม่คบแค่นั้นก็จบมีอะไรไหมอ่ะ แหมบอกว่าคนใต้เป็นไงก็กูไม่คบ บอกทำไมไม่ครบอ่ะก็กูเจอคนไม่ดีไง มาหลอกกูไงสามหมื่นบาท เร็วสุดๆปีหกสองไงเดือนกรกฎา ทำเป็นว่าเป็น เอฟ ซี ส่งไลน์มา เนี่ยรออยู่หน้าบ้านนะซื้อขนมมาฝาก จะให้วางไว้หน้าบ้านไหมเราก็สงสารว่าโอ้โห เอฟ ซี มาก็เลยลงมาเปิดประตูให้มันมันหกโมงกว่าแล้วเราปิดประตูแล้ว ปิดร้านแล้ว พอเข้ามาไม่ยอมออกเลยชวนคุยนู่นคุยนี่เราก็ขี้เกรงใจ เอฟ ซี นะ จริงๆวันนั้นไล่มันออกไปก็จบแล้ว คุยโน่นน่ะถึงสามทุ่มค่อยกลับ มาล้วงความลับไง เสร็จแล้วก็ส่งไลน์มาว่ามีเพื่อนมีเพื่อนมันน่ะขายไอ้ของฝาก อยู่ที่ เจริญกรุง ที่มันเป็นอะไรนะที่เสียเจริญเขาเปิดที่เขาไปลอยกระทงอะอะไรเขาเรียกอะไรไอเชียทีกอะเออ มันเป็นเจ้าของร้านเพชร เจ๊ติ๋มทีวีพูซื้อเพชรกับมันทีสิบกว่าล้านร้านเพชรอยู่ดีโอสยาม เป็นกระเทยหน้าสวยด้วย เราก็เชื่อ ความโลภบังตาไม่ขอบัตรประชาชนมันเนี่ยโอนเงินไปให้มันเลยสามหมื่นสั่งของไง แล้วเป็นไงอ่ะ มันหายหัวไปเลย แจ้งความแล้วด้วย ตำรวจออกหมายจับแล้วด้วยยังจับไม่ได้เลยจนถึงบัดเนี่ยหมายจับอายุความสิบปี กูบุกไปกองปราบไปบอกผู้การกองปราบบอกว่าให้ช่วยจับให้หน่อยเอาหมายจับไปให้จะให้ค่าสินบนนำจับห้าหมื่นป่านนี้ยังไม่ได้จับให้กูเลย มันเป็นความเจ็บปวดที่กูปฏิทานเลยว่ากูจะไม่คบ แล้วปณิธานด้วยว่าใครมาหาก็ไม่ให้พบ ไม่คบใครทั้งนั้นค้าขายอย่างเดียว คบแล้วเรื่องมากมีแต่คนมาหลอกมาเอาผลประโยชน์มาเอาเงิน ไม่คบค่ะ แล้วกูก็ไม่แคร์ด้วยว่าทำไมอ่ะ ดูคุณศรัทธาคุณชอบคุณทำไมคุณไม่ชอบคนใต้ก็กูเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีไง แล้วก็มาอีกคนใต้อีกคน ซื้อเครื่องมันจะมาผลิตยาเพราะเราเป็นคลินิกแพทย์แผนไทยแสนกว่าบาทไอ้เหี้ยโอนเงินให้มันของไม่มาส่ง ต้องทวง เอามาส่งก็ไม่ใช่สเปคที่หลอกขายให้เรา แล้วตัวมันเองยังใช้ไม่เป็นเลยแล้วจะมาสอนกูใช้กูก็ใช้ไม่เป็น แล้วไม่ให้มันเอาของคืนไปกว่าจะได้เงินคืนนะต้องไปผ่านคนอื่นคนอื่นต้องซื้อไป นี่เจอบทเรียนอย่างเงี้ย เอาลูกจ้างมาเป็นคนใต้ก็ใส่ยาพิษให้กูแดก ให้ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แถวประตูน้ำเนี่ยให้มันเทตอนนั้นเรามีสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เทเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยเนื้อสดมาให้ฉันกิน ใส่ ยาฆ่าแมลง พอเอามาปุ๊บตักก็โอ้โหถุยแทบไม่ทัน จ้างช่างตัดผ้ามาเป็นคนใต้ เราเราทำส่งออกเสื้อผ้าให้มันเดือนละสามหมื่นถ้าตัดอีกตัวบาทวันหนึ่งตัดเป็นหมื่นตัว ก็ได้หมื่นบาทวันละวันหนึ่ง แค่แค่บอกมันว่าเอออย่าทำอย่างนี้อย่างนี้ มันเอา pattern เราไปตัดจนเสียหาย pattern เสื้อผ้าซึ่งมันเป็นหัวใจของการผลิตเสื้อผ้าเลยอ่ะ เป็นของที่อเมริกาเนี่ยเอา pattern ของเขามาจ้างเราทำ มันไปตัดทิ้งหมดเลยอ่ะใส่เข่งขยะแล้วยกออกไปอ่ะ จนเราไปแจ้งตำรวจจับแล้วมันไปติดคุกที่สน.พญาไทอ่ะ แล้วพ่อมันมากราบขอร้องแล้วก็แบบว่าชดใช้ค่าเสียหาย เจอแบบนี้ไง แม่เคยไปแจ้งความตำรวจเป็นคนใต้ ก็ไม่ได้ทำคดีให้กูจนเป็นปีจนกูเสียเปรียบทางคดี กูถึงเกลียดไง แล้วขับรถไปเที่ยวใต้ ไม่รู้ทางไอ้ตากล้องก็ใช้ จี พี เอส ไม่เป็นแต่เดี๋ยวนี้ใช้เป็นละ ก็ไปถามจอดรถถามมันหลอกให้ไปหลงป่าเลยไปตรงนู้นตรงนี้โกหกอะ หลอกเราไง หลงไปในป่าเลยเลยบอกมึงอย่าไปเชื่อมันในพวกนี้ มึงก็ดูป้ายข้างทาง กูไม่คบ มันหัวหมอคบแยก กูไม่สนด้วยบอกเนี่ยอุตส่าห์ศรัทธามาดูเป็น เอฟ ซี ไม่สน เป็น เอฟ ซี ก็ไม่ได้มาให้กูแดกค่ะ เอ็มเป้ เอ็มเป้ทัศนีบอกว่า จี พี เอส จี พี เอส มันก็หลอก เมื่อปีหกหนึ่งอ่ะฉันไปช่วยไง คนที่ป่วยมะเร็งแล้วฉันเอายาไปให้เขาถึงที่บ้านเนี่ย แล้วเราก็ดู จี พี เอส แม่งหลอกกูเข้าไปในทุ่งนาเลยหาทางออกไม่เจอขับไปเป็นเป็นสิบกิโลก็เป็นทุ่งนาหมดเลยอ่ะเป็นดินโคลนเละๆเลยอ่ะ จนเครียดไปหมดเลยกว่าจะหาทางออกก็ค่ำมืด ฉันเข็ดไปจนตายเลย มึงนึกว่ากูไม่เคยมีผัวเป็นคนใต้เหรอมี สองคนด้วย แล้วก็เหี้ยทั้งสองคนแต่กูไม่เอ่ยชื่อมันเท่านั้นเอง คนหนึ่งเหี้ยจะตายหา ส่งเสริมมันให้มันไปขายที่ซิตี้หาห้องเช่าให้มันให้เงินมันทีลงทุนไปตั้งห้าแสน พอไปเปิดร้านทำห้องเช่าจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยไอสัตว์ไปขายสามวันยกเลิกเฉยเลย หนีไปเฉยเลย เงินอยู่กับมันห้าแสน เหี้ยไหมล่ะ แล้วมาอีกคนก็เหี้ย มีเซ็กเสร็จมาขอตังไปจ่ายค่าเทอมเรียนปริญญาโทไม่จ่ายเขาไม่ให้สอบ พอฉันบอกว่า อย่ามาเป็นโสเภณีชายมันผลักฉันเลยอ่ะ ดีว่าไม่ดูโดนมันซ้อมตายคาที่ กูไม่อยากพูดไอ้สองสองตัวเหี้ยเนี่ยกูไม่อยากจะพูดถึง มึงนึกว่ากูไม่เคยเจอเหรอ มันเหี้ยจนฝังใจไงชีวิตนี้นะ สาปส่งไว้ในใจเลยบอกว่าต่อให้ตาย ต่อให้แบบ ผู้ชายหมดโลกก็ไม่เอา มันคบไม่ได้ อืม ไม่เอาเลยมาเปิดคลินิกเอาอีก อุตส่าห์ว่าเอออีกกระเทยนี่เป็นคนใต้ เห็นมันมาสมัครงานเรียบร้อยดี อ้าหยวนหยวนหยวน ให้ทำงานสิบโมงเลิกหกโมงมาสิบเอ็ดโมงครึ่งทุกวัน เราก็หยวนหยวนคิดว่าอ่ะลูกจ้างหายากหยวนน่ะหยวนน่ะ มีอยู่วันหนึ่งแพ็คของส่งไปรษณีย์เราเป็นคนพิมพ์สติกเกอร์แล้วให้มันติด มันติดผิดกล่องคนสั่งร้อยหนึ่งไปเอาคนที่สั่งห้าพันเนี่ยส่งให้คนร้อยหนึ่ง แล้วคนห้าพันก็ส่งให้เขาร้อยหนึ่งเขาก็รับของเขาก็มาว่าเราเราก็ต้องรีบโทรไปหาดีว่าไอ้คนที่มันได้รับห้าพันมันยอมคืนของเรา เราก็อบรมมันบอกว่าเธอต้องดูดีๆเพราะว่าก้นกล่องอ่ะฉันเขียนชื่อไว้ด้วยปากกา เท่านั้นน่ะ มันมันเดินเดินมันปิดกระจกประตูสะบัดใส่หน้าเราขึ้นไปข้างบนวิ่งขึ้นไปเอาข้างบนก็เอากระเป๋ามันมันไปเปิดตู้เย็นเรามีสี่เครื่องข้างบนนะเมื่อก่อนสี่เครื่องเดี๋ยวนี้หกเครื่องมันไปเปิดประตูตู้เย็นอ้าไว้ทุกทุกทุกอันเลยให้ของในตู้เย็นมันเน่า เร็วไหมคะ กว่าฉันจะปิดประตูขึ้นไป ถึงจะเห็นว่าตู้เย็นโดนเปิดอยู่สี่สี่ตู้ ของในตู้เย็นฉันเน่าหมดตู้เย็นฉันพังเพราะว่าไม่ได้ดึงปลั๊กออกแล้วเปิดประตูค้างเอาไว้อะ ฉันถึงไม่ค่อยจ้างพนักงานเนี่ยจ้างแล้วมันเครียด อะไรทำเองได้ก็ทำเพราะว่ามันเครียดไง กูไม่ได้ด่าหมดค่ะกูเล่าเฉพาะไอ้พวกเหี้ยที่มันทำกับกู คนที่ที่ไม่ใช่มึงก็ไม่ต้องมาหนัก แจ้งความมันไหมแจ้งความไอ้ตัวเหี้ยที่มันหลอกไปสามหมื่นไง ไม่ไหน